สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ EP นี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องราวของไพ่นะคะในเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้นะคะว่าชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนเนี่ยชีวิตของพวกคุณนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะท้ายปีแล้วนะคะผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนนะคะคงจะผ่านเรื่องราวนะคะต่างๆนานามามากมายทั้ง เขาเรียกว่าทั้งสุขและทั้งทุกข์นะคะทั้งเรื่องราวที่แย่ๆแล้วก็ทั้งความสำเร็จนะคะแต่อย่างน้อยนะคะวันนี้จนถึงวันจะสิ้นปีแล้วแหละเราก็ผ่านมันมาได้นั่นหมายความว่าคุณมีความแกร่งแล้วก็มีความอดทนมีความใจเย็นและมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะต่อสู้ไปอีกในอนาคตข้างหน้านะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะอย่างไพ่ใบแรกเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผู้อ่านขออธิบายตรงนี้แป๊บนึงการอ่านไพ่ของผู้อ่านนะคะจะเป็นการอ่านไพ่แบบ โดยสไตล์แบบไทยโหราศาสตร์นะคะหรือว่าการอ่านไพ่ในภาค ไทยเรานั่นเองที่ไม่ใช่แบบตะวันตกเพราะว่าของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่กลางเดือนก็คือระหว่าง 13 ถึง 45 จนถึงชนอีกกลางเดือนเดือนหน้าก็คือเหมือนเดิมเลยคือประมาณ 13 ถึง 45 แต่แบบการดูดวงแบบตะวันตกนะคะมันจะเริ่มจากกลางเดือนค่ะเพื่อนๆคือเขาจะนับประมาณที่ 20 นะคะประมาณสัก20นะคะ20 21ไม่เกินนะคะก็จะไปชนจนถึงวันที่20 21 22นะคะอีกเดือนหน้าซึ่งความแตกต่างก็สามารถดูได้จากวันที่นะคะว่าคุณสนใจแบบไทยหรือแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะแต่ผู้อ่านแบบไทยนะคะดูได้จาก รายละเอียดด้านล่างวิดีโอนะคะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะการเริ่มต้นปิดท้ายปีของชาวราศีพฤษภนะคะตัวของคุณนะคะได้ไพ่8เหรียญซึ่งต้องบอกว่าไพ่8เหรียญนำมาซึ่งความสุขสบายความสุขสำราญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับชาวราศีพฤษภ หลายคนมองว่าเอ๊ะไพ่8เหรียญฉันจะทำอะไรได้บ้างกับไพ่8เหรียญ ผู้อ่านขอบอกตรงนี้ว่าไพ่8เหรียญเหมาะยิ่งนักกับคนที่ชอบเล่นหุ้นนะคะนั่นหมายความว่าดวงคุณนะคะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเป็นนักเสี่ยงโชคตัวยงนะคะบอกเลยว่านะคะเมื่อไหร่ที่8เหรียญขึ้นคุณลุยได้เลยแต่คำว่าลุยต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่บนพื้นฐานที่คุณอยู่บนพื้นฐานของตำราที่คุณเรียนรู้แล้วนะคะอย่างมั่นใจว่าตัวคุณจะไม่ทำให้ตัวคุณนั้นสูญเสียนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังผู้อ่านด้วยนะคะการแบ่งส่วนหรือว่าการที่คุณได้หุ้นได้กำไรตรงนี้เป็นกอบเป็นกำหรือการแบ่งผลประโยชน์มีรายได้มีเงินเดือนระดับแบบ Executive หรือว่าคนที่มีเงินเดือนระดับต้องเรียกว่า เยี่ยมต้องบอกว่าได้หลักแสนขึ้นไปหรือหากคุณไม่ได้เป็นเงินเดือนหลักแสนคุณก็จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำมาให้คุณได้เงินเดือนด้วยงานรายได้ส่วนแบ่งอื่นหรือว่ารายรับจากที่อื่นหรือว่างานเป็น งานด้านข้างที่คุณทำเป็นงาน สำรองที่ไม่ใช่งานประจำส่วนมากนะคะไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าก็เหมาะกับชาวราศีพฤษภนะผู้อ่านมองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่งอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินมาได้ง่ายเป็นคนที่มีไอเดียเลิศมีไอเดียบรรเจิดในการที่จะสรรหาทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาเพื่อที่แบบว่าตัวคุณเองชอบเป็นคนแบบชอบสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยคุณเป็นคนชาวธาตุดินน่ะธาตุดินมีความมั่นคงมีความ strong มีความแข็งแรงมีความยึดมั่นถือมั่นในอุดมคติของตัวเองสูงไม่ชอบเปลี่ยนแปลงกับสิ่งรอบข้างแต่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองของตัวเองเท่านั้นอย่ามาบอกนะว่าชาวราศีพฤษภต้องทำโน่นทำนี่เพราะว่าชาวราศีพฤษภเขามองว่าเขารู้อยู่แล้วแหละแต่ก็ฉันจะทำแบบนี้นะคะฉันมองว่าฉันทำแบบนี้แล้วฉันดีฉันเยี่ยมซึ่งฉันได้พิสูจน์ด้วยตัวฉันเองแล้วนะคะก็จะประมาณแบบนิสัยของคนที่แบบดื้อนิดๆแต่ว่าก็มีความคล่องตัวในตัวเองบ้างแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่จับอะไรมันก็จะเป็นเงินเป็นทองนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะมาด้วยความสามารถของคุณล้วนๆนะคะถามว่าเอ๊ะจะมาจากคนอื่นได้ไหมมันก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ไพ่ใบนี้มันเป็นความสามารถของคุณเพราะฉะนั้นดวงโชคลาภในเรื่องการที่เราจะได้มาจากคนอื่นก็เลยบอกว่ายังไม่มีนะคะถึงมีก็จะยังไม่ใช่ในสิ่งที่เราดีใจหรือว่าภูมิใจสักเท่าไหร่นะคะ คุณต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นคุณไม่ตกอับหรอกนะคะยังไงซะ สิ้นปีนี้ยังไงคุณก็ต้องเหมือนแบบได้เงินได้ทองได้กลับบ้านแบบมีความสุขแน่นอนหรืออีกในหนึ่งคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับ งานใหม่นะคะเพื่อต้อนรับศักราชใหม่ของไทยเรานะคะของหมู่มวลชนโลกของเราคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือการได้คุณถูกโปรโมทจากตำแหน่งของคุณอะไรก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าคุณอาจจะมองช่องทางในการทำเงินมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นความหมายของไพ่ที่ต้องบอกว่าตัวคุณเองสามารถสร้างฐานะได้อย่างมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะขยับขยายกิจการตัวคุณเองนะคะต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะชาวราศีพฤษภคุณไม่ธรรมดานะคะในการที่จะมาเส้นทางในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์นะคะแล้วก็ความสุขให้กับตัวเองได้มากขนาดนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นไพ่พื้นดวงที่ว่าชาวราศีพฤษภเองคุณจะมีความรุ่งเรืองตั้งแต่สิ้นปีนี้ไปเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะคะก้าวออกมามองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำเพื่อตัวคุณเองครอบครัวคนรักแล้วก็เพื่อตัวคุณเองนั่นแหละนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วทีนี้เรามาดูไพ่ใบที่2ผู้อ่านจะพูดคุยในเรื่องสำหรับคนที่ มองหางานทำงานใหม่อย่างที่ผู้อ่านเกริ่นไปตั้งแต่แรกเนาะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์จะได้งานใหม่มีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเริ่มต้นใหม่ๆเริ่มต้นการหางานใหม่เริ่มต้นการหาเงินรูปแบบใหม่เริ่มต้นในการลงทุนแบบใหม่ๆนะคะมีโชคลาภเข้ามาเพราะฉะนั้นคนที่มองหางานผู้อ่านมองว่าคุณจะมีคนที่สนับสนุนนะมีคนเข้าข้างแล้วก็มีคนที่ชอบโปรไฟล์คุณอยู่คุณมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงานหรือเผลอๆนะคะที่ทำงานไกลอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำพื้นที่ที่อยู่อาศัยด้วยอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก พื้นที่หนึ่งนะคะไปสู่อีกที่หนึ่งแต่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะมันนำมาซึ่งความสำเร็จ และความมั่นคงกับชาวราศีพฤษภสูงนะคะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ่ายเทหรือเปลี่ยนแปลงจากอีกเขาเรียกว่า จากคนละที่เลยอะนะคะสิ่งที่คุณอาจจะไม่คุณอาจจะยอมเปลี่ยนแปลงไปทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำเลยก็เป็นไปได้เพื่อที่จะ challenge ตัวเองว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถทำได้ไหมท้าทายความสามารถตัวเองนิดนึงซึ่งบอกเลยว่ามันง่ายมากนะคะเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยสำหรับชาวราศีพฤษภหากคุณจะไปเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีความสำเร็จสูงเตรียมเลี้ยงฉลองได้เลยปีใหม่คุณได้รับข่าวดีแน่ๆได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำแน่ๆค่ะอันนี้สำหรับเรื่องคนทำงานเนาะก็ต้องบอกว่าเตรียมรับได้เลยคุณได้แน่นอนงานคุณได้แน่นอนนะคะเตรียมได้ไปสัมภาษณ์เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันค่ะคุณมีคนสนับสนุนมีไพ่ใบใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างแรกเลยก็คือผู้มีพระคุณ บุพการีของเรานั่นเองต่อมาก็เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเรานะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะท่านนี้จะให้โชคให้ลาภกับชาวราศีพฤษภนะคะก็ลองอธิษฐานขอพรก่อนออกจากบ้านจุดธูปดูและก็เพื่อให้เรามีความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าทุกก้าวย่างที่เราไปเนาะอันนี้เราก็มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจกันบ้างผู้อ่านมองว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจคุณจะได้ลูกค้าที่เขาเป็นลูกค้าประจำผูกขาดสินค้าของคุณหรือสามารถสั่งซื้อ product ของคุณโดยที่คุณแค่เป็นคนนำส่งผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีคนสนับสนุนมีคน support และจะมีลูกค้าประจำเยอะมาก นะคะหากคุณกำลังทำสัญญาที่จะทำคู่ค้าคู่ขายระหว่างบริษัทกับบริษัทหรือรูปแบบบุคคลกับบุคคลที่จะทำสัญญาร่วมกันผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองจะได้คู่ค้าจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจะได้คู่ค้าจากคนละจังหวัดหรือจากคนละถิ่นจากคนละฐานเพื่อที่จะเชื่อมโยง connection กันเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้มีเขาเรียกว่ามีช่องทางในการที่จะดำเนินการมากขึ้นในช่องทางที่จะถ่ายทอดหรือว่าต่อยอดธุรกิจของคุณมากขึ้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ทำงานของคุณคอยเปิดทางให้นะคะลองเลี้ยงดูเขาดีๆนะคะก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะบางคนก็ไม่เชื่อเนาะคุณจะต้องมีการได้ตัดสินใจนะในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของราวของธุรกิจของคุณอาจจะมีในเรื่องราวของการที่นำเงินไปลงทุนอาจจะต้องมีการได้หมุนเงินหน่อยอาจจะต้องมีการได้ไปดูทำเลอาจจะดู อาจจะมีการได้ไปดูพื้นที่ต่างๆหรือว่าบางคนอาจจะชอบที่จะลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้บางทีเจ้าของกิจการการเงินของคุณค่อนข้างคล่องตัวนะคะในเดือนธันวาคมนี้คุณอาจจะมองในเรื่องราวของการที่คุณอาจจะไปลงทุนทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะหรือว่าการบริการหรือรีสอร์ทสปาอะไรก็ได้ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะทำทางด้านโน้นหรือบางคนมองว่าการพัฒนาพื้นที่ของตัวคุณเองที่คุณได้มาจากมรดกของพ่อแม่มรดกของปู่ย่าตายายพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวการเหมือนแบบอนุรักษ์ดอกไม้ไม้พันธุ์หรือว่าในเรื่องราวของการที่ทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าทำเป็นคาเฟ่นะคะคาเฟ่ในสไตล์แบบกาแฟหรือว่าทำเป็นสไตล์แบบธุรกิจครอบครัวนะคะต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภคุณมีส่วนในการที่จะเปิดธุรกิจแบบนี้มากๆแล้วถ้าคุณทำต้องบอกว่าคุณเตรียมตัวประสบความสำเร็จได้เลยตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะเรื่องราวดีๆหรือว่าได้สิ่งที่ดีเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์การที่ต้องบอกว่าคุณจะได้รับลูกค้าประจำสูงมากแล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งชาวราศีพฤษภได้ในความมั่นคงในครั้งนี้นะคะตัวคุณเอง นะคะต้องบอกว่าเกณฑ์การที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆขึ้นมาต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าคุณได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณโดยแท้เลยอะไรก็ตามนะคะชาวราศีพฤษภขออภัยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะต้องบอกว่าการที่คุณต้องขออภัยเมื่อกี้เพื่อนๆหยิบไพ่มาแล้วแต่ว่าบางไว้ผู้อ่านก็เลยขอจับใหม่แล้วกันนะคะคุณได้ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าตัวคุณเองนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่ต้องเสียเหงื่อเสียแรงกายก่อนนะคะหมายความว่ามันต้องได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายของเราและคุณถึงจะสำเร็จต้องบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของชาวราศีพฤษภนะไม่ค่อยมีใครทำได้บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบ เขาจะมีดวงในเรื่องของความโชคลาภนะคะได้เรื่อยแต่สำหรับชาวราศีพฤษภต้องเหนื่อยก่อนบางทีต้องเหนื่อยก่อนหรือบางทีจะต้องแบบพูดเป็นน้ำไหลไฟดับกว่าจะได้เงินสักก้อนมาอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะต้องขายของแบบนั่งทั้งวันเลยบางคนจะได้เงินได้ความสำเร็จมาหรือบางคนต้องบักตรากตรำในการที่จะแบบขวนขวายหาความรู้พัฒนาศักยภาพตัวคุณเองเลยนะคะถึงจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องบอกว่าความสำเร็จนี้มาแน่นอนนะคะเพราะว่าต้องบอกว่ายิ่งคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเท่าไหร่นะคะยิ่งคุณสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองหรือว่าบุกป่าฝ่าฟันนะคะมากเท่าไหร่คุณยิ่งมีความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นคุณจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณจะมีคนที่เข้ามาอุปการะคุณแล้วก็คุณจะมีคนที่เขาเข้ามา support นะคะในเรื่องราวต่างๆเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้รู้เป็นครูวิชาการหรือเป็นคนที่เขามีความเป็นความคิดเป็นผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนนะคะธุรกิจหรือว่าการงานของชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวสำหรับธุรกิจการงานนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะเรามาดูโชคลาภกันบ้างว่าชาวราศีพฤษภนอกจากในเรื่องของการเงินที่คุณมีความมั่นคงหรือรายรับในเรื่องราวต่างๆนะคะ ธุรกิจเสริมที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ ความมั่นคงอยู่แล้ว โชคลาภจะมาไหมนะคะ ผู้อ่านมองว่าด้วยความที่มันขึ้นไพ่8เหรียญนะคะ เป็นไพ่ใบแรกไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภแน่นอนคุณย่อมมีโชคลาภอยู่แล้ว และโชคลาภผู้อ่านมองว่ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณดูแลมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่ดูแลเขาหรือว่าเขาอยู่กับคุณมานะคะไพ่2เหรียญตรงนี้นะคะคุณอาจจะมองว่าโชคลาภมันอาจจะเป็นโชคลาภแบบเล็กๆไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่ๆเพราะคุณเหมือนแบบว่าคุณกำลังชั่งใจในการที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้กำไรมาหรือว่าคุณอ่านหรือหากมองในเรื่องของการซื้อหุ้นคุณก็มองว่าคุณมีความลังเลอยู่ที่จะแบบว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมหรือจะซื้อจะลงทุนแบบสมมุติว่าคุณมีเงินแสนนะคะคุณจะลงทุนแบบว่าสัก 20,000 ดีกว่า มันก็เลยค่อนข้างได้น้อยนะคะไพ่ King of Pentacles ตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกโชคลาภตรงนี้มันก็มาจากตัวคุณเองล้วนๆ แต่อย่าลืมว่านะคะ การที่เราจะมีโชคลาภแบบเหมือนคนอื่นได้ อย่างเช่น ถูกหวยรวยทรัพย์นะคะ หรือว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 หรือจากการที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ย่อมมาจากบุญบารมีที่เราสั่งสมด้วย อย่างเช่นหนึ่งละเราทำบุญกับบุพการีของเราพระที่บ้านของเรา หรือทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณจะแน่นอนคุณจะได้รับโชคลาภนะคะ Seven of Pentacles ตรงนี้มาจาก ต้องบอกว่าโชคลาภที่จะมาจากที่การที่คุณจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลอื่นเข้ามา support เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีนะคะ ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะมาจาก เขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรง แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้ตอบแทนหลังจากที่คุณลงทุนทำลงไป หรือว่าหยาดเหงื่อแรงกายของคุณนั่นแหละนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภแต่มีคนเข้ามาสนับสนุนนะ แต่ก็ถือว่ายังถือว่าไม่มากนักสักเท่าไหร่ก็พออยู่ได้ แล้วก็พอที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ลำบากได้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่ประสบความสำเร็จที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภโชคลาภแน่นอน ถ้าคุณบากบั่น ถ้าคุณมีความเพียรพยายาม ถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะทำมันลงไปอะไรก็แล้วแต่ไพ่ The Sun ขึ้นคุณมีความสำเร็จ จากคุณลำบากเจออุปสรรคมากมาย เจอเรื่องราวแย่ๆ อะไรต่างๆ มากมาย คุณจะสำเร็จนะคะ ไปสู่ความร่ำรวยแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตความมั่งคั่งทุกสิ่งทุกอย่างได้แน่นอนไพ่ The Sun กับไพ่ King of Pentacles หรือราชาถือเหรียญคนนี้ เป็นตัวการันตีเลยว่าชาวราศีพฤษภค่ะ คุณสำเร็จแน่นอนในปลายปีนี้ และก็ต้องบอกว่าการงานธุรกิจของคุณมีความมั่นคงสูงนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องการงานและธุรกิจทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของ คนรัก กันบ้างครอบครัว ผู้อ่านมองว่านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคุณเหมือนจะมีเกณฑ์การที่โยกย้ายครอบครัวเปลี่ยนแปลงเรื่อง ครอบครัวหรือบางคนมองในเรื่องของการย้ายบ้านการย้ายถิ่นฐานการย้ายบ้านเกิดบางคนครอบครัวก็อาจจะเป็นคนชาวต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนต่างชาติก็เลยมีเกณฑ์ได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศนะคะซึ่งโอกาสตรงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภภายในสิ้นปีนี้นะสิ้นปีนี้นะคะมีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับครอบครัวไปสร้างครอบครัวที่อื่นไปสร้างครอบครัวที่ไกลไปสร้างครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภถ้าคุณอยู่ห่างไกลครอบครัวคุณจะเจริญนะคุณจะหาเงินมาให้กับครอบครัวคุณได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าคุณโสดคุณมีครอบครัวก็ตามชาวราศีพฤษภคุณอยู่บ้านไม่ได้ค่ะคุณต้องได้เดินทางออกจากบ้านแล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จแต่การที่อยู่ที่คุณอยู่บ้านได้ถามว่าได้ไหมได้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถือว่ามีความสำเร็จสูงก็ยังสามารถอยู่ได้แบบเรื่อยๆมีเงินมาเรื่อยๆมีรายรับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ทำให้เราเหมือนแบบว่าโดดเด่นมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการขยับขยายเดินทางออกจากบ้านย้ายที่อยู่ตัวเองออกจากบ้านเกิดนะคะคุณจะมีความเจริญเติบโตสูงมากนะคะต้องบอกว่าเกณฑ์ในเรื่องของครอบครัวของคุณมีเกณฑ์ได้ไปเริ่มต้นสร้างหลักปักฐานกับครอบครัวของคุณต่างถิ่นแดนไกลหรือเนื้อคู่ของคุณคนรักของคุณพาคุณย้ายหลักฐานไปอยู่ที่อื่นนั่นเองมีเกณฑ์การที่จะเขาเรียกว่าอาจจะไปอยู่แถบทะเลอาจจะไปอยู่แถบภูเขาลุ่มแม่น้ำใหญ่ๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นที่ใกล้โบสถ์ใกล้วัดใกล้อะไรที่เหมือนว่ามีความเจริญรุ่งเรืองสูงนะคะไม่ได้อยู่ที่กันดารแน่นอนค่ะตัวคุณเองนะคะแล้วก็ที่ที่คุณอยู่ต้องบอกว่าหากคุณอยู่ต่างศาสนาต้องบอกว่าคุณมีความรุ่งเรืองมากที่ไม่ใช่ศาสนาเดิมของคุณหากคุณไปอยู่ถิ่นอื่นที่เป็นศาสนาคริสต์มุสลิมหรืออิสลามอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่านิกายอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณมีความเจริญรุ่งเรืองสูงมากนะคะนี่คือความสำเร็จของครอบครัวของคุณบางคนมองในเรื่องของการที่มีบุตรมีลูกนะคะลูกของคุณจะเป็นคนนำโชคให้คุณมากๆค่ะคุณมีบุตรมีการตั้งครรภ์ในช่วงของสิ้นปีนี้นะคะและคุณจะมีความสำเร็จครอบครัวของคุณนะคะเขาจะมาเติมเต็มความสุขของคุณในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงสำหรับชาวราศีพฤษภไม่มีไพ่ดาบเลยเพื่อนๆถึงแม้ The Chariot ตรงนี้นะคะยังมีไพ่อัศวินสไตล์แบบเหมือนคล้ายๆไพ่ดาบบ้างแต่เขาเป็นองครักษ์นั่นหมายความว่าตัวคุณเองก็สามารถผ่านเรื่องราวที่แย่ไปได้เนาะอันนี้เรามาดูกันว่านะคะคุณมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้านไปอยู่ต่างประเทศได้ไหมหรือภายในประเทศคนที่ครอบครัวของคุณจะได้เจอหรือจะได้แต่งงานคนรักของคุณจะพาคุณย้ายไปอยู่ไหนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงขั้นสูงแบบ ต้องเรียกว่า แบบ จู่โจมหรือแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีเพื่อนๆแบบว่าไม่ทันตั้งตัวนะคะคุณอาจจะได้ย้ายแบบกระทันหันอาจจะบางคนอาจจะทำวีซ่ามาแบบรอมานานมากจู่ๆปุ๊บพอมาเดือนธันวาคมวีซ่าคุณ พอมาเดือนธันวาปุ๊บธันวาปุ๊บวีซ่าคุณผ่านนะคะทำให้คุณเหมือนแบบออกเดินทางต้องเตรียมตัวแบบอย่างฉุกละหุกคนรักของคุณเหมือนแบบที่รักมาเลยนะเนี่ยก็คือเตรียมวีซ่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหรือบางคนต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ภาคใต้ไปอยู่ภาคเหนืออย่างกระทันหันเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าคือเหมือนแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างดลใจให้เพื่อนๆต้องได้โยกย้ายถิ่นฐาน The Earth of Mother นะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ตัวแทนของราชินีบุญบารมีต้องบอกว่าเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ได้เดินทางพร้อมเขาเรียกว่าการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมความสุขความสมบูรณ์ไปพร้อมการตั้งหลักปักฐานในชีวิตไปพร้อมกับการที่จะสร้างครอบครัวใหม่ๆนะคะอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาความอุดมสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของราชินีแห่งความสุขสมบูรณ์นะคะนั่นหมายความเห็นไหมคะเขามีพื้นที่ไร่มีวีดมีโฮมวีด มีผลไม้นะคะมีลูกในท้องนะคะมีเป็ดนั่นหมายความว่าพื้นที่ที่คุณจะได้ไปอยู่ความอุดมสมบูรณ์อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะไพ่สองใบเนี้ยคุณไปอยู่แห่งความเจริญรุ่งเรืองคุณไปอยู่แห่งความสมบูรณ์คุณไปอยู่ใกล้ในสถานที่ทำให้คุณมีความรุ่งเรืองถ้าคุณออกจากพื้นที่ตรงนี้ถ้าคุณออกจากจุดเดิมแล้วนะคะต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแน่นอนแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวราศีพฤษภต้องบอกว่ามันมาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มาพร้อมกับความสุขสมบูรณ์จริงๆนะคะ King of Artemis นะคะคนคนนี้ที่คุณจะไปอยู่ด้วยคนคนนี้หรือครอบครัวเขาที่ชาวราศีพฤษภจะย้ายไปอยู่ด้วยหรือถิ่นฐานที่ชาวราศีพฤษภจะต้องไปอยู่เป็นถิ่นที่ต้องบอกว่า มีความเป็นเอกเทศสูงมีความเจริญมีการปกครองที่ดีนะคะเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองที่ถึงแม้จะไม่ใช่เมืองหลวงก็ต้องเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีความกว้างขวางในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะมีคนปกครองที่ดีมีกฎระเบียบที่ชัดเจนนะคะมันก็บ่งบอกได้หลายอย่างที่ชาวราศีพฤษภที่คุณจะได้ไปเจอนะคะซึ่งคนคนนี้คือคู่แท้ของคุณนะคะที่คุณจะได้ไปอยู่กับเขาที่คุณจะไปสร้างครอบครัวของเขาคุณจะมีความสุขมากๆการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะคนรักของคุณเขามองถึงอนาคตเขาอยากให้คุณและลูกของเขาหรือคุณและก็ลูกในอนาคตของเขาอยู่ในถิ่นที่ดีอยู่ในถิ่นที่ต้องเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นความฝันที่เขามีเขาต้องการให้คุณไปอยู่กับเขานะคะนี่คือครอบครัวของชาวราศีพฤษภที่คุณจะได้เจอคุณจะได้เจอครอบครัวที่มีความมั่งคั่งในเรื่องของความเขาเรียกว่าทรัพย์สินเงินทองและความรักเขาพร้อมที่จะดูแลชาวราศีพฤษภอย่างดีนะคะอันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวคุณเตรียมตัวเดินทางอย่างกระทันหันได้เลยคุณเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยนะคะคุณได้ไปแน่ๆพร้อมการเดินทางครั้งนี้คือความสำเร็จนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องราวของคนโสดกันบ้างคนโสดคะคุณมุ่งหน้าในเรื่องของการเงินจนเกินไปนะแต่อย่าลืมว่า นะคะวันหนึ่งคนเราก็ต้องมีครอบครัวคุณเองมีความมุ่งหวังอยู่นะที่จะได้เจอคนรักที่จะได้เจอคนที่เขาเข้ามาดูแลคุณเตรียมเลี้ยงฉลองได้เลยคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนรักคู่ครองที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่เขามีความเอาใจใส่คุณที่เขามีความเรียกว่าคอยสามารถดูแลและ support คุณได้นะคะคนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลสามารถเป็นคนเอเชียได้สามารถเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้สามารถเป็นคนที่เขาเรียกว่า อยู่ในระดับนักวิชาการอยู่ในระดับหัวหน้าคุมงานหรือว่าอยู่ในระดับคนที่เรียนรู้เป็นครูเป็นทนายความเป็นหมอหรือว่าเป็นวิศวะได้หมดนะคะคนที่เขามีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานหรือทำงานธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางก็เป็นไปได้ซึ่งคนคนนี้นะคะผู้อ่านมองว่ามันมาจากการเดินทางหรือการที่คุณจะได้เจอเขาในเร็วๆนี้นะคะผู้อ่านมองว่าไม่เกิน6สัปดาห์หรือถ้านานไปอาจจะ6เดือนเลยนะคะแต่ผู้อ่านมองว่าไม่เกิน6สัปดาห์ชาวราศีพฤษภคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนคนนี้นะคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีเป็นคนที่ชอบความสำเร็จเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความสำเร็จตัวเองสูงไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เขาเป็นราชาถือไม้เท้าคนคนนี้มีความสุขอยู่ในระดับผู้สามารถบงการเรื่องราวต่างๆในองค์กรของเขาได้จัดการชีวิตของเขาได้ดีและอยากได้อะไรก็ได้คุณจะได้เจอเขาไม่ว่าคุณอยากทำอะไรอยากมีอะไรเขาจะมาพร้อมกับความสุขมาพร้อมกับการเงินเขาจะมาดูแลเพื่อนๆนะคะหรือ Nine of Pentacles ตรงนี้เขามาพร้อมความสุขสบายเขาต้องเรียกว่าคุณจะเจอสายเปย์ก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าบางคนจะเจอคนที่เขาเรียกว่าสามารถเข้ามาดูแลจัดการชีวิตของเราหรือพาเราไปมีความสุขได้นะคะนี่คือ Ace of Pentacles คือความสุขคนคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำมาหากินมากๆนะคะ ถึงแม้หากมองในรูปแบบนึงเราจะเจอคนรวยไหมถึงแม้คนนี้จะไม่รวยนะคะหากคุณมองว่าคุณเจอคนไม่รวยแต่คนนี้สามารถจะรวยได้ในระดับหนึ่งอีกไม่นานค่ะให้เวลาเขานิดนึงยังไงคนนี้ก็ต้องรวยมากๆเพราะว่าเขามาพร้อม King of Wands Nine of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะคนนี้มีความสำเร็จมีความมั่นคงในการงานสูงเพราะฉะนั้นการเงินของเขาก็ย่อมมีความมั่นคงสูงเหมือนกันทีนี้คุณได้เจอเขาแล้วหรือยังเรามาดูนะคะว่าคุณได้เจอเขาแล้วหรือยังสำหรับคนโสดคุณได้เจอเขาแล้วนะคะเพื่อนๆหา Harvest หรือใครยังไม่เจออีกไม่นานค่ะที่ผู้อ่านเคยบอกไว้ภายใน6สัปดาห์หรือ6วันนับไปเลยค่ะเอาระยะเวลาใกล้ให้ใกล้กำลังใจตัวเองก็ได้นะคะ The Harvest คนคนนี้เขามีความอุดมเขามีความสมบูรณ์เขามีความ ที่เขาเป็นคนที่ชอบรักสุขภาพด้วยนะแต่ว่าถามว่าเป็นคนดื่มไหมทั้งหญิงทั้งชายคนที่คุณเจอมีความเขาชอบความดื่มนะเขาชอบการดื่มนะที่มีสิทธิ์ที่จะดื่มได้นะต้องบอกว่าหนึ่งละดื่มแต่เขาก็ดูแลสุขภาพเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองเป็นคนที่ชอบมี hobby คือหาอะไรทำกิจกรรมกับตัวเองตลอดเวลานะคะคุณได้เจอเขาแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะอาจจะเจอเขาจากบนโลกออนไลน์ก็ได้เนี่ยค่ะมันเป็นไพ่ The High Priestess ตรงนี้คุณอาจจะเจอเขาจากบนโลกออนไลน์จากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนะคะและมีการติดต่อประสานกันแล้วก็มีการได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ได้คุยกันซึ่งอนาคตข้างหน้าคุณและเขามองร่วมกันคือต้องเรียกว่า ถึงแม้จะยังได้มีการพูดคุยมากแต่คนคนนี้ที่คุณได้เจอในปัจจุบันมีเกณฑ์ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าส่งต่อ พูดผิดเป็นคนที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตครอบครัวได้มีความสำเร็จสูงนะคะมีความสำเร็จสูงจริงๆคนนี้สามารถเป็นคู่แท้ของคุณได้นะคะชาวราศีพฤษภนะคะ The Green Man นี่คือความอุดมสมบูรณ์ที่ชาวราศีพฤษภจะได้เจอคุณจะได้เจอคนที่เขามีความสำเร็จในชีวิตมีความมั่นคงในชีวิตมีการงานที่ดีมีสิ่งที่ดีในชีวิตแน่นอนนะคะผู้อ่านดีใจด้วยชาวราศีพฤษภค่ะสิ้นปีนี้คุณได้เจอคู่ครองแน่นอนได้เจอคนรักคนถูกใจแล้วก็สามารถต่อยอดพัฒนาไปเป็นครอบครัวด้วยกันได้นะคะแน่นอน คนที่มีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภเรามาดูกันว่าเป็นใครนะคะเป็นชาวธาตุไหนนะคะ The Empress The Empress นี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่ หนึ่งละไหนจะมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับในเรื่องของ ดินน้ำลมไฟนะคะคุณสามารถเจอเขาได้ทั้ง4ธาตุไม่ได้หมายความว่าคุณจะเจอทั้งธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินอะไรก็ไม่ใช่นะคะนั่นหมายความว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เขามีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราชาวราศีตุลหรือเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่า มีความยุติธรรมในตัวเองสูงมีความมั่นคงในความคิดของตัวเองสูงจริงๆแล้วชาวราศีพฤษภคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบว่ามีความยึดมั่นถือมั่นไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วการที่คุณได้เจอชาวธาตุลมหรือว่าราศีตุลเต็มๆเองเนี่ยตัวคุณเองก็ต้องบอกว่ามีความเขาเรียกว่ามีดวงสมพงษ์กันนะคะดวงสมพงษ์กันเพราะว่าอย่างไพ่ The Empress ตัวเนี้ยนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้านะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่เขามีความเป็นผู้ปกครอง มีความเป็นผู้นำสูงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภคุณโชคดีคุณเตรียมตัวรับโชคลาภนะคะหรือว่าจากคนรักต่างถิ่นแดนไกลหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณเจอคู่จริงๆนะคะต้องบอกว่าสามารถเป็นคู่แท้ของคุณได้เลยชาวราศีพฤษภเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะให้กำลังใจผู้อ่านโดยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะและเรามาดูกันว่าในปีใหม่จริงๆนะคะในช่วงสิ้นปีแล้วเนี่ยนะคะหลังจากเดือนธันวาคมเดือนนี้ปีใหม่ของคุณจะได้รับของขวัญได้รับมรดกได้รับโชคลาภได้รับการเงินที่ดีอย่างไรนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปของคุณเองค่ะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ